นะ
พอเบิ่งหน้าไปอยู่
อ๋อบ่ โอ้ดีดี คน คนมีบุญนำกันจึงได้มาหากันเนาะ บ่เป็นหยังถ้าได้มาผมไปสร้างเลย บ่ไปไสดอก โรงพยาบาลก็บ่ การระบุตรงนั้นก็คือตรงนั้นในที่ประชุม ก็จบอยู่ตรงนั้น หมู่ก็บ่กล้ามาเปลี่ยนแปลงดอก ถ้าได้มานะ แต่มันมันยากเติกรองเจ้าอาวาส เขาสิปลดตั้งแต่ก่อนบ่ทันประชุมวันที่ยี่สิบเจ็ดพุ่น เรานี่ไปกันไว้ กันไว้เหตุที่กันไว้ ก็เพราะว่าเพิ่นไปเว้านำเฮานี่เว้าดีๆเรื่องดีๆทั้งนั้น เฮาก็คิดว่าเพิ่นรักษาประวัติจิตวัด บ่มีไผรักษาประวัติจิตวัดคือเพิ่นในวัดนั่นเลยอยากให้เพิ่นอยู่ไปในช่วงนี้ ในช่วงนี้ ฉะนั้นในมติที่โอ้ใน วาระการประชุมมันมีสองข้อ ในวาระการประชุมที่เราล็อกเพิ่นไว้ เวลาดำเนินการก่อสร้างเจดีย์ ก่อสร้างหยังก็ตาม หยังก็ตามเจดีย์ก็ดี โรงพยาบาลก็ตามเป็นสำนักพระก็ตาม จะต้องมีชื่อเพิ่นเป็นกรรมการนี่คือล็อกไว้ ย่านเพิ่นปลดก่อน คณะสงฆ์มันสิปลดมันบ่ถือมันไปแหกข้อของเรื่อง ทวีนะแหกทุกเรื่อง ว่ามือนี้มืออื่นเปลี่ยนใหม่จังซี่นะ จังซี่ <laughs> ก็เลย บาดนี้ก็เลยบ่บ่ล็อกบาดนี้ก็แล้วแต่หมู่เด้อว่า หมู่จัดการก็จัดการเลยเจ้าคณะตำบลว่าผมสอบนักธรรมแล้วนี่ผมก็จะดำเนินการแล้ว บัดนี้เจ้าคณะจังหวัดบัดว่า เจ้าคณะจังหวัดที่เราบอกว่าให้ออก
โส ยโสครับ
ก็บอกทางกล้องไปขอโทษเพิ่นว่า ขอโทษให้ได้เด้อ เพราะว่าประชุมมื้อนั้นเพิ่นไปเว้าว่าเรื่องเฮาเฮ็ด บ่มีทางสำเร็จดอก แล้วก็เป็นความผิดมันผิดกฎหมายทำนองนั้นแม่นบ่ล่ะ <coughs> ที่จริงมันก็บ่ได้ผิดกฎหมายหยัง มันบ่ได้ผิดกฎหมายหยังมันถูกต้องตามธรรมวินัยด้วยที่เฮาเฮ็ดนี่ได้มันเป็นหน้าที่ของสงฆ์เฮาก็จะต้องทำด้วย มันบ่แม่นหน้าที่ของกฎหมายเด้ไอ้หมู่เจ้าเว้าบ่ถือกันนี่กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง เกี่ยวหยังจังเกี่ยวข้องเพราะไปเชิญเขามา เพราะเฮาไปยื่นเรื่องขอเขาเขาก็เข้ามาถ้าเฮาบ่ได้ยื่นเรื่องอิหยังน่ะพวกเบิกเงินนี่ก็ ลง ธนาคารบ่มีสิทธิ์ที่ล็อกเฮาได้ถ้า ถ้ามันบ่เป็นข้อพิพาทนะ คันเบิกบ่ได้ก็ฟ้องธนาคารก็ติดคุกตัว ก็เงินกูแท้ๆ จังซี่นะ แม่นบ่ล่ะ แต่นี่ก็บ่เป็นจังซั่นบัดพวกนี้ไปคัดค้าน บ่ได้คัดค้านหมายถึงว่าบ่ไปเซ็น คันบ่ไปเซ็นถือว่า กรณี เมื่อเกิดกรณีวิวาทถ้าเขาไปเซ็นให้ เขาไปเบิกให้ธนาคารเบิกให้ พวกนั้นฟ้องธนาคาร ไปบ่ได้ไปเซ็น ถึงมติที่ประชุมก็ตามมาคัดค้านเขาก็บ่เฮ็ด จนกว่าจะได้รับคำสั่งจากศาล แต่ว่าถ้าเขาตกลงกันได้เย็นบ่ไปก็ได้ศาล เออ
ครับ
เย็นนี่ได้ เจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาส ผู้เซ็นสี่คนตกลงสิไปตามมติของเฮา ก็ไปเซ็นได้เลยบ่ต้องไปฟ้องศาลได้ ก็เฮ็ดจบเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ไปจริง มันอยากฟ้องอยากเอาเงินไว้กินดอกจังซี่นะกินดอกมันบ่ยั่งยืนได้ ชั่วระยะคนอย่างพระทวีนี่ก็ เกิดกาห้าสิบหกสิบแล้วแม่นบ่ล่ะ เออ แล้วก็อยู่อีกจักปีล่ะมาต่อพันทวีไผจะดูแลเงิน เงินตั้งสี่สิบกว่าล้านเอ้า ไผสิเอาไปแน่กินไปแน่ก็ค่อยเบิดเบิดไปตามยุคตามสมัยตามกิเลสของคน สุดท้ายก็บ่ได้มีหยังเป็นอนุสรณ์หยังจักอย่าง กินดอกกับปีละล้านกว่าบาทเฮาก็หาเอาเองในที่เนาะ สิไปเอาเงินเพิ่นติ อันนี้เป็นความคิดของเรา ก็สรุปก็คือ เรื่องเงิน ที่เอามาสร้างมีปัญหาอยู่เย็น บ่ได้ก็ให้เจ้าหน้าตำบลดำเนินการ เจบจบจังไดก็จังว่ากันบ่จบผมก็ค่อยๆเบิ่งไป เพราะว่าผู้มีสิทธิ์ที่จะฟ้องก็คือวัดผมกับวัดเมืองเลิง ถ้าสองคนคุยกันได้ก็ฟ้องได้แต่ว่าถ้าสี่คน มาคุยกันได้เอาไปตามนี้ ยอมกันแล้วก็เอาไปตามนี้ไป เอามติที่ประชุมไปให้ลง ธนาคารเขา
เจ้าอาวาสวัดบางเรื่องคนหัวสะพาน
ผมก็บ่ฮู้เลย